เวลาลุงโดนดูถูกเนี่ย ลุงทำยังไง ลุงคิดยังไง เป็นคำถามที่เจอบ่อยๆ ลุงก็จะตอบทุกครั้งอ่ะ เราห้าม ไม่ให้คนเนี่ยมาดูถูกเราเนี่ยไม่ได้ แต่ เราเลือกที่จะไม่สนใจ กับคำพูดเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราโดนใครสักคนหนึ่ง หรือว่าหลาย ๆ คนดูถูกเนี่ย ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราโดนดูถูกนะครับ ความทุกข์เกิดขึ้นจากการที่เรา ไปสนใจและเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้น ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ เราควรที่จะเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา ในสิ่งที่เป็นเรา แล้วก็โฟกัส ไปที่ความสุขเป็นหลัก ให้เหตุผลกับตัวเองว่าเราเกิดมาบนโลกใบนี้ เราต้องการอะไร ถ้าเราต้องการความสุขแบบถูกต้อง เราก็เลือกที่จะไม่สนใจคำพูดแบบนั้น เชื่อลุง